กับบรรยากาศ เตยลาเสร็จเรียบร้อยครับผมกำลังจะเดินทางกลับ
มันโอนไม่ได้ตอนนี้
ศรีสะเกษครับผมนี่ล่ะตอนนี้ก็กำลังถ่ายรูปกับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ครับผม
โอ้ยเนาะ
ไม่ได้ว่า5 บาทเจ้าละ7 บาท สามช่อง20นั่นแม่หน่อยส่งไปกะไรแล้ว พักเฟซไปเขา เรื่องนี้ ตรงมันจม ทางเครื่องจมแหละตอนนี้กำลังเริ่ม เอาก็มีอยู่กบินบุรีก็จะไปอยู่ไม่ไปหรอ
เอาผู้อื่นทายเขาเจ้าคือบ่ได้ใส่ไฟ
เป็นยังเขาเจ้าใส่ไฟบ่
ใส่ไฟไหมข่อยไหม มันมืด
มันต้องเป็นสปอตไลท์วะ
บ่ไล่ โอเคครับ เดี๋ยวกลับแล้วนี่แม่นไปกับส่งน้ำแม่แม่เนี่ย ครับเดินทางปลอดภัยเจอกันไหม
ทางไหน เดินทางกลับศรีสะเกษ แล้ว พัก มื้ออื่นครับมื้อพอกันอยู่ที่ สกลนครครับ
มีการรับคิวให้พ่อมา หน่อย
ดูแลเป็นพิเศษเลย
หายก่อน
มาลงไทย FC อยากดูค่ะ
หน้าก็ใส่กันครับ หน้าก็ใส่กันครับ
พี่นนท์ไม่เอา
โอ้เป็นรอยแล้วนี่
แปดตาย เอาจะรีบตูน เอาอยู่ล่ะว่าหยอกซื่อๆจะได้
มันดี
อีกแล้ว รอบหน้าเด้อไอ้ รอบหน้าติดบนไปก่อน มาแล้ว
ออกมาเองก็จะเลยใส่ไข่เลย
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ กลับถึงบ้านไหมเนี่ยกลับไปถึงบ้านนะอยากไป ไปแม่
ได้ละ
ห้ามเบวับเบวับเลยนะ
ค่อยๆส่งเจ้าถึงรถได้ไหม
อ้าวยังเหลืออีกเหรอ
ใครเห็นไหมครับ ใครเห็นไหม
เอาสินบนไว้อยู่นะ
เอามันหรอก
จำได้อยู่แล้วพูดแล้ว โอเคนะพี่นนท์
สินบน กล่องเยอะกล่องเจ้าบ้างไฟ
เดี๋ยว
เออ
ตอนนี้นะลูกนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย กลับบ้านแล้ว
เดินทางปลอดภัย
สงกรานต์ถ้ามีนัดกันเด้อ
12 11 เอ้ย 12
เดือนเดือนมีนา ไม่ก็หนูสิเล่นก่อนมูไง
เล่นก้อนมู
อ้าว
กำลังสิเล่นสงกรานต์ก่อนมูไง
จะเป็นผู้นำ
78แน่นอนบ่มีมือเดียว2มือแน่นอน ลงมาอีกเดือนมีนา
แม่นล่ะสิเล่นก่อนมู
78แม่น
มัดปัง
78
ขอจะ
<laughs> ขอ10 บาทด้วย
จะเอาไปทำอะไร
อยู่สนามเขียดที่มาอีกแล้วเดือนหน้าบ่ครับ
ถ้าไปแดงอาเขต
เดือนหน้า
วันที่8วันที่7กำลังหาหมองแต่ว่า7 8นี่แน่นอน คาดว่า 7 8เนี่ยนะ
ไม่มี พอหากว่าเต็มเท่าใดเท่าใดลูก
บ่ต้องมารอถามเลย
หัว
เอ็นดูไปเถอะ
ครับรถเดินทางปลอดภัยนะครับ
โอเค
จะได้แม่มา
เอาแล้วเราจะมาเฮกันไหม มามา มา
เอาสองมือเลยบาท
เอามือเดียวก็พอแล้วมั้ง มาเฮ
เดี๋ยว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 
ครบยังไม่ครบ
เอาพี่ฝนด้วยเออ น้องแป้งให้พี่ฝนเข้าด้วยเนี่ยเออ
เอา เอาใหม่ใหม่มือพี่ฝน มาไม่รู้หวังเลย
See you, bye.
See you, bye.
See you, bye.
โอเค See you again tomorrow.
No, tomorrow no.
Tomorrow.
See you again.
Tomorrow.
No, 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 goodbye.
Tomorrow. Tomorrow ถ้า tomorrow ขอ bye ก่อน
See you later. Bye.
See you again tomorrow.
Tomorrow นะ
ไม่รู้ตกลง yes เลย
ไปแล้ว
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
โอ้ยไปแล้วนะ พี่เบนพี่นนท์หนูจำได้นะติดสินบนอยู่
พี่นนท์
คนละพี่นนท์นะคะเดี๋ยวเทาแล้ว ไปเลย แล้วสิไปกันเถอะบอกข้าจะไปบายแล้วก็ตก
จ้างไว้เด้ออย่าปาก
See you เด้อ
See you again tomorrow.
อุ๋งอิ๋ง Can you take your mom also? Your mom here, your mom here. อุ๋งอิ๋ง your grandmom here. You take also, please. Grandmom, grandmom คือย่า
แต่ภาษาไทยยังบ่รู้เรื่องอยู่เลย
So here, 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 grandmom here, grandmom here.
อุ้ย
ครับผมก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นครับผม
แกนะ
การเดินทาง กับอีสานครับผมกับรอบ on tour รอบนี้ครับ เจอกันใหม่ครับผม เดือนหน้า เซนนบอกมาข่าวๆแล้ว
กลับแล้วนะครับ
ประมาณวันที่ 8 ครับผมแล้วก็วันที่ 7 เนี่ย
เดินทางปลอดภัยครับผม
สำหรับวันนี้ไว้สมิสกรครับขอบคุณผู้หลายๆครับ